สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวบ้านหมู่บ้านพฤกษา 20 เส้นเสมาฟ้าคาม คลอง2 ลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี หมู่บ้านเนี้ยครับได้ความพิเศษตรงที่ว่าใกล้สถานีรถไฟฟ้าคูคตเพียง 10 นาทีเท่านั้นครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปรับชมบ้านหลังนี้กันเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับเพิ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยครับ บ้านหลังนี้เนื้อที่ 18 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างนะครับผมเป็นโทนสีฟ้าเข้มตัดสีฟ้าอ่อนนะครับ สังเกตไหมครับว่าโรงจอดรถเนี่ยตรงนี้สามารถจอดรถกระบะได้ 1 คันนะครับยาวๆเลยครับผมและสามารถจอดรถด้านหน้าบ้านได้อีก 1 คันครับกระเบื้องของเรานะครับเป็นวัสดุอย่างดีนะครับผมสีเทานะครับให้ความรู้สึกสบายตาครับหลังนี้แถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วยนะครับด้านบนมีการต่อเติมนะครับเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับติดไฟกระบอกให้2ดวงเพิ่มแสงสว่างให้กับบ้านครับฝั่งนี้นะครับจะมีช่องแสงให้ด้วยนะครับบริเวณตรงบันไดนะครับติดเหล็กดัดไว้ให้แล้วนะครับผม สำหรับหน้าบ้านนะครับสังเกตได้ว่าหน้าบ้านจะมีความกว้างเป็นพิเศษนะครับผมสามารถติดกระจกบานเลื่อนได้นะครับ สาเหตุที่ใช้กระจกบานเลื่อนเนี่ยเราสามารถทำให้ช่องแสงเข้าไปในตัวบ้านได้นะครับผมบ้านจะดูไม่ทึบเกินไปครับมีเหล็กดัดมุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับในส่วนของบริเวณโถงรับแขกนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเป็น Open Plan นะครับผมเปิดโล่งนะครับไม่มีการกั้นใดๆทั้งสิ้นนะครับสังเกตได้ว่านะครับเราสามารถวางโซฟาบริเวณนี้ได้นะครับแล้วก็วางทีวีบริเวณนี้ชั้นวางทีวีตรงนี้ได้นะครับเรา service ปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับถัดเข้ามาบริเวณทานข้าวนะครับสามารถวางโต๊ะทานข้าวใหญ่ๆได้เลยครับที่สำคัญนะครับมีห้องเก็บของใต้บันไดด้วยครับผม นี่ให้ความรู้สึกโล่งมากเลยนะครับใครมีของเยอะสามารถเข้าไปเก็บได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับครัวของเราจะพิเศษมากๆเลยครับเป็นครัวรูปตัว L นะครับจะประหยัดพื้นที่บริเวณครัวได้มากขึ้นนะครับเราจะทำเป็นครัวรูปตัว L นะครับบริเวณนี้สามารถล้างจานบริเวณนี้ได้นะครับทำกับข้าวบริเวณนี้นะครับเราทำระดับไว้ให้แล้วนะครับกันเลอะกันเปื้อนบริเวณนี้นะครับด้านบนติดลูกหมุนไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับที่สำคัญมี service ปลั๊กนะครับติดตั้งไมโครเวฟทำกับข้าวหรือว่าใช้เตาไฟฟ้าก็สามารถใช้บริเวณนี้ได้เลยครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราจะมีทำลานซักล้างไว้ให้ service ปลั๊กไว้ให้มีท่อน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับบริเวณชั้นล่างเนี่ยเราจะติดเป็นกระจกนะครับบานใหญ่ให้มีชั้นวางของแล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะครับทำกระเบื้องใหม่หมดเลยนะครับทั้ง3ด้านเลยครับ ในส่วนของบริเวณชั้น2นะครับขึ้นมาเราจะเห็นเอกลักษณ์คือเราจะมีราวจับบันไดนะครับมีลายลูกไม้นะครับให้ความแข็งแรงเราจะใช้โทนสีขาวนะครับเข้ากับตัวบ้านนะครับให้ความมินิมอลมากขึ้นครับถัดมาเป็นบริเวณห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องนอนบริเวณหน้าบ้านห้องนอนเล็กนะครับเราจะได้ความกว้างที่กว้างมากๆเลยนะครับผมมีติดมุ้งลวดเหล็กดัดให้แล้วนะครับมีหน้าต่างบานใหญ่ให้ครับผม บริเวณห้อง master bedroom นะครับจะเป็นแปลนสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่นะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับเราเวลาเราวางเตียงเนี่ยเราวางเตียงชิดกำแพงนะครับจะประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะนะครับแล้วก็วางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้ครับสามารถติดตั้งทีวีแขวนผนังได้ครับผมสำหรับห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งครับสามารถ adapt ได้เป็นห้องนอนหรือว่าทางคุณแม่บ้านนะครับอยากได้ห้องพระก็สามารถทำห้องนี้เป็นห้องพระได้มีโต๊ะหมู่บูชาบริเวณนี้นะครับผมเพราะว่าหลังนี้เนี่ยช่องแสงเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับห้องจะดูสว่างแล้วก็โล่งนะครับเหมาะแก่การทำห้องพระมากๆเลยครับ บริเวณห้องน้ำชั้นบนนะครับจะเป็นแปลนสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดยาวเลยนะครับแบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนนะครับบริเวณนี้จะเป็นโซนแห้งนะครับส่วนโซนเปียกเนี่ยเราจะเป็นบริเวณนี้นะครับเพราะว่าเราติด rain shower ให้สามารถอาบน้ำบริเวณนี้ได้นะครับผมรีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับเปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะครับใช้ของอย่างดีเลยครับผม เราจะมาสรุปราคาบ้านหลังนี้กันนะครับหมู่บ้านพฤกษา20 เส้นเสมาฟ้าคามลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานีนะครับใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดนะครับใกล้รถไฟฟ้าสถานีคูคตเพียง10 นาทีเท่านั้นครับราคาปกตินะครับ 1,890,000 บาทครับโปรโมชั่นลดเหลือ 1,690,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ฟรีโอนพร้อมยื่นสินเชื่อให้นะครับใครไม่มีเงินดาวน์ก็สามารถกู้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวบ้านหลังนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ